เลย จ๊ะเอ๋ ตอนนี้มดพามาเที่ยว ชายหาดที่มดรักที่สุดนะคะ มาทีไรก็จะมาที่นี่ หาดนี้มันความรู้สึกมันก็จะเป็นเหมือนบ้านหลังที่สองของมดเลย สวยแล้วก็สงบ ชายหาดพัทยานะคะ ส่วนหนึ่งของพัทยา ที่มาทีไรก็ต้องมาพักผ่อนที่นี่ เดี๋ยวอวดน้ำมะพร้าว นี่เห็นไหมคะ สวยอ่ะ ได้ยินเสียงคลื่นเหมือนมดหรือเปล่าคะ เห็นคนจึงกันก็อิจฉา ว่างๆแวะมาเที่ยวนะคะ เหนื่อยนักพักบ้าง สบายๆเนาะ โอเค บ๊ายบาย